ไปดูเนี่ยแหละฮะหนึ่งปีรถไฟลาวจีนนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้เนี่ยท่านาแล้ง dry port เสร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรางรถไฟไทยกับรางรถไฟจีนเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมกันได้อย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ มีเครนพร้อมที่จะยกตู้จาก รางของไทยที่วิ่งจาก ประเทศไทยเข้าไปในลาวที่ท่านาแล้งนะครับ แล้วก็เชื่อมกับรถไฟจีนที่มาถึงท่านาแล้งแล้วนะครับ ค่าตู้ค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ตู้ละประมาณห้าร้อยดอลลาร์นะครับ แต่ปัญหาก็คือถึงแม้ด่านโมฮันจะเปิดให้ สินค้าประมงเข้าได้เนี่ยก็จะไปเจอปัญหาว่าเราไม่มี cold storage นะครับ นาทีนี้เนี่ย facility ในการ ปรับอุณหภูมินะครับ cold storage cold chain เนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่สมบูรณ์เฉพาะฝั่งไทย ฝั่งลาวก็ไม่สมบูรณ์อย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคในการที่จะนึกถึงระบบรางที่จะใช้ขนสินค้าประมงจากไทยเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ว่า เห็นว่ากุ้งดำมันจะกลับมา
อืม
ก็เลยลองเลี้ยงดูแล้วก็เจอปัญหาเรื่องขี้ขาวด้วย
ครับ
ก็เลย ลองลองเอากุ้งดำมาปล่อยดูตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเดือนเดือนแปดปีหกหกสี่
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงมาสองขอบ ขอบแรกไปจับตอนเดือนมกราปีเนี้ยปีหกห้า
อืม
เออแล้วก็เห็นว่ามีมีกำไรเป็นขี้ขาวก็โตได้ ก็เลยลองลงอีกบ่อหนึ่ง ปีหกห้าลงเดือนมีนา
ครับ
วันที่สิบมีนา แล้วก็เลี้ยงมาจับได้ เดือนกรกฎา ปีเนี้ย
ครับ
ก็เลยเออพอจับได้เออมันมันทำยิวได้มันทำอะไรได้ ถึงว่าเวลามันจะนานหน่อยร้อยห้าสิบวัน
อืม
แต่ว่ามันทำกำไรให้เราได้โดยที่ ผ่านขี้ขาวด้วย
แล้วก็ได้ใช้โอกาสนี้ในการที่จะจัดตั้งนะครับ สิ่งที่มันควรจะมีมานานแล้วนะครับ แต่มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับ แล้วก็ เราเชื่อว่าจะได้เกิดประโยชน์ขึ้นก็คือสมาคมนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมปลานิลไทยทั้งหมดนะครับตอนแรกเลยเพราะว่าเราไม่ภาครัฐเขาจะออกนโยบายอะไร เวลาภาครัฐเขาจะถามว่าเฮ้ยเขาจะทำแบบนี้ได้ไหมเขาไม่รู้จะคุยกับใครครับ เพราะเราไม่มีตัวแทน นะครับ อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่งเลย นะครับ อันที่สองนะครับ ไม่มีคนรับผิดชอบเกี่ยวกับการส่งเสริมภาพลักษณ์ตัวสินค้าจริงๆ และมองเรื่องการขยายตลาด เคยเห็นใช่ไหมครับในอดีตที่มีอยู่ดีมันดีก็มีโพสต์ขึ้นมา มีคนพูดขึ้นมาว่าเอารูปปลาทับทิมมาแล้วก็มีเข็มฉีดยา แล้วก็มีคนไปคิดต่างๆ นานาว่าเฮ้ย ปลานิลมัน ฉีดอะไรฉีดสารอะไรเข้าไปในตัวปลาฉีดฟอร์มาลีนรักษาความสดอะไรประเภทนี้ คือ คือทุกคนที่เลี้ยงปลานิลก็ปลาทับทิมก็ตกใจอะไรวะเนี่ยมันเรารู้ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ยาฟอร์มาลีนแน่นอนมันเป็นปลาสด นะครับ